สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูอิ๋ว Nuntida เช่นเคยนะคะลูก วันนี้นะคะ คุณครูจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่อง color นะคะลูกนะคะ color นะคะ สีนั่นเองนะคะลูก เดี๋ยวเรามารู้จักกันว่า สีมีอะไรบ้างนะคะลูก เดี๋ยวเรามาร้องเป็นเพลงกันก่อนเลยนะคะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วนะ ตรึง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 ตึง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  Blue สีฟ้าสดใส Blue สีฟ้าสดใส Brown เข้มถูกใจคือสีน้ำตาล Pink สีชมพูแสนหวาน Pink สีชมพูแสนหวาน Orange ซับซ่านสีส้มนั่นไง Orange ซับซ่านสีส้มนั่นไง Purple สีม่วงดูโก้ Purple สีม่วงดูโก้ สีเหลือง yellow สวยใส Red คือสีแดงนั่นไง Red คือสีแดงนั่นไง Green เขียวใสใบไม้เอ่ย Green เขียวใสใบไม้เอ่ย อ่ะนะคะ นี่ก็คือเพลงต่างๆนะคะลูก